เมืองนอกใช้ AI เมืองไทยใช้ยศขู่ถอดบทเรียนการปราบเบอร์มิจฉาชีพ ในระดับโลกเทชฟีเทบรานดินไซต์วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2022 ฟีดนูส สรุปประเด็น แก้ปัญหาเบอร์โทรมิจฉาชีพเมืองนอกใช้ AI เมืองไทยใช้ยศขู่หนึ่งหลายคนคงเคยเจอกับการที่เบอร์แปลกโทรเข้า หรือส่ง SMS มาหลอกลวง บ้างก็เข้ามาเสนอเงินกู้ บ้างก็ชวนเล่นพนัน ไปจนถึงหลอกมอบสิทธิประโยชน์ต่างๆ โดยในปลายปีที่ผ่านมาพบว่ามีเบอร์โทรมิจฉาชีพกว่า 6.4 ล้านหมายเลข ถ้าเทียบกับช่วงต้นปี 2564 ถือว่าเติบโตกว่า 2.5 เท่า จากข้อมูลของมูลนิธิผู้บริโภค 2 ปัญหาคือ ผู้เสียหายจำนวนมากถูกโทรเข้ามาหลอกลวง หรือข่มขู่ จนยอมกรอกประวัติส่วนตัว อนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลในโทรศัพท์ หรือโอนค่าธรรมเนียมก่อนจะได้รับเงินกู้ โดยในปีที่ผ่านมามีผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนกับมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคกว่า 1,800 คน และอย่าลืมว่ายังมีผู้เสียหายอีกมหาศาลที่ยังไม่ได้เข้าร้องเรียน 3 เอาเข้าจริง ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นปัญหาที่หลายประเทศกำลังเจอ เช่น มาเลเซีย เกาหลี ญี่ปุ่น สิงคโปร์ ออสเตรเลีย หลักการแก้ปัญหานี้คร่าวๆก็คือการที่ผู้ให้บริการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องตรวจสอบ และบล็อกเบอร์เหล่านี้ทิ้งไปตั้งแต่ต้นทาง 4 หลักการที่พูดถึงจะว่าง่ายแต่เอาจริงก็ยาก เพราะทุกวันนี้มิจฉาชีพมีเทคโนโลยีในมือ เบอร์แปลกจึงมีพฤติกรรมเหมือนเบอร์จริงๆมากขึ้น เป็นเลขที่ลักษณะเหมือนเบอร์โทรศัพท์เคลื่อนที่ทั่วไป มีหนำซ้ำยังมีจำนวนมากจนบล็อกกันไม่หวั่นไม่ไหว หลายๆประเทศเลยต้องงัดท่าเทคโนโลยีชนเทคโนโลยีมาใช้ 5 เคสที่น่าสนใจในเมืองนอกเกี่ยวกับการจัดการปัญหาเบอร์โทรมิจฉาชีพคือออสเตรเลียที่ผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือในประเทศใช้ AI จำแนกพฤติกรรมการส่งข้อความแปลกๆ และบล็อกเบอร์ทิ้งแบบเรียลไทม์ โดยทางบริษัทออกมาบอกว่านี่คือความร่วมมือกับรัฐภายใต้ข้อบังคับใหม่ๆ ซึ่งช่วยให้สามารถบล็อกสายโทรเข้าจากมิจฉาชีพได้กว่า 15 ล้านครั้งเดือน 6 ในสิงคโปร์ ตำรวจมีการร่วมมือกับคณะกรรมการความมั่นคงทางไซเบอร์ หน่วยงานพัฒนาสื่อสารสนเทศ IMDA และหน่วยงานรัฐอื่นๆ ในการนำ AI มาใช้เพื่อตรวจสอบ และจัดการเว็บไซต์หลอกลวง ซึ่งรวดเร็ว และรุนแรงกว่าการหลอกลวงผ่านโทรศัพท์ โดยกระทรวงมหาดไทยของสิงคโปร์ชี้ว่าภายในเวลาแค่ปีเดียว ก็สามารถจัดการเว็บไซต์ที่เข้าข่ายหลอกลวงได้เพิ่มเป็น 12,000 เว็บไซต์ จากในปี 2020 ที่บล็อกไปได้แค่ 500 เว็บไซต์เท่านั้น 7 กลับมายังประเทศไทย มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคระบุว่าเคยร้องไปยังกทเพื่อให้ผู้ให้บริการเครือข่ายบล็อกเบอร์มิจฉาชีพแต่ดูเหมือนปัญหาจะยังคงอยู่ ประชาชนกลับต้องโหลดแอปแจ้งเตือนเบอร์มิจฉาชีพด้วยตนเอง จึงได้ยื่นเรื่องร้องให้กทเอาผิดผู้ให้บริการที่ไม่สามารถกำจัดเบอร์เหล่านี้ได้ซึ่งถือเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภค 8 มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคตั้งข้อสังเกตไว้ว่าผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือหลายรายว่าตนเป็นผู้ให้บริการด้านระบบสาธารณูปโภคเท่านั้น ไม่ได้มีความสามารถเพียงพอที่จะจัดการปัญหา แต่เอาเข้าจริงหลายๆค่ายกลับออกมาประกาศว่าเริ่มเห็นทางตันของธุรกิจ และประกาศตัวเป็น Tech Company ดังนั้นก็น่าจะมีขีดความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสู้เทคโนโลยี 9 น่าสนใจว่าล่าสุดเกิดกรณีที่มีเบอร์มิจฉาชีพที่อ้างตัวเป็น DHL โทรไปหาพลต.เต่าทอทหารกรชัย คล้ายคลึง ผู้บัญชาการกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพบไซเบอร์ และมีการตอบโต้กลับไปว่าคุณรู้ไหม ผมเป็นใคร ผมเป็นผู้บัญชาการที่ปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์ คุณอย่ามาล้อเล่นกับผมนะ ไปล้อเล่นกับคนอื่น อย่าทะลึ่ง 10 แถมกองบัญชาการไซเบอร์เองก็เคยออกมาณรงค์หลักการไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอนเรียกร้องให้ประชาชนตรวจสอบข้อมูลให้ชัดและชัวร์หากการกู้ยืมเราต้องเป็นฝ่ายนำเงินให้ผู้ปล่อยกู้ก่อน ก็ขอให้คิดเสมอว่าอาจเป็นพวกมิจฉาชีพ สรุป เมื่อมองการจัดการปัญหาเบอร์มิจฉาชีพของไทยในบริบทโลก จะเห็นได้ว่าในขณะที่หลายประเทศใช้เทคโนโลยีชนเทคโนโลยี รัฐไทยยกลับใช้พฤติกรรมเจ้ายศเจ้าอย่างของรัฐใหญ่ผลักภาระให้ประชาชนจัดการเอาเอง จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมหลังจากเกิดกรณีฉาวของพบไซเบอร์ขึ้นจึงเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก ที่มา The Straits Times The West Australian ติดตามข่าวสารจาก Brand Insight ได้จาก Facebook ของเรา The Post เมืองนอกใช้ AI เมืองไทยใช้ยศขู่ถอดบทเรียนการปราบเบอร์มิจฉาชีพในระดับโลก First Appeared on Brand Insight from https://brandinsight.asia/how-to-tackle-scam-call-thailand-vs-world/ แบ่งปันสิ่งนี้ ทวีต อีเมล พาคิต WhatsApp Telegram Like this ถูกใจ กำลังโหลด Related AIA Article Featured News Camsum.